สงวนนี่นี้ต้องเป็นใจวัดใจนะจ๊ะ จ้าได้จ้าโอเคอืมนะคะโอเค หรือไม่ก็ไปทาง ครีเอเตอร์ด้วยกันเพื่อแสดงการ เพื่อแสดงการสนับสนุน และสร้าง community ดูโฆษณาเป็นไหมเนาะเพื่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ มันก็จะทำให้ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดถึงกันก็ถ้ารู้เวลาก็จะมา จะมาในรายการไลฟ์ ตอบกลับความคิดเห็น ต่อโพสต์นะคะต่อโพสต์ของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ เพื่อนมีครูหลายๆคนเขาออกมาพูด เขาก็ออกมาพูดนะ มีครูหลายคน สำหรับที่ว่า การดูโฆษณา บอกว่าการดูโฆษณาให้ได้ผลมากที่สุดก็คือดูเตรียมขอบคุณคุณสงวนขอบคุณคุณอุบล นะคะที่เข้ามาวันนี้ก็ขอจบ ในเวลาเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าบ้านหมุนวิวไปทั้งตัว บ้านหมุนลุกไม่ได้ อ่าก็เลยเออออก เป็นกำลังใจให้นะคุณสงวนนะ เราถึงไม่ขยับทำไมบางคนขยับ นะคะ โอเค พวกเรากดไม่เป็น พวกเรากดดูไม่เป็นเราก็เลยได้ตัวเดียวเหรียญเราก็เลยได้น้อยแต่ถ้าเรากดเป็นก็เลย ตอนเช้ามาลุกไม่ได้เลยลุกขึ้นไม่ได้เลย บ้านหมุน <laughs> แม่หนูง่วงมาก ใช่ทุกคนก็ง่วงแม่ก็จะจบพอดีนะมาจะมาครึ่งชั่วโมง วันนี้จะมาครึ่งชั่วโมงเพราะว่าก็นั่นเหมือนกัน ตอบกลับความคิดเห็น ต่อโพสต์นะคะต่อโพสต์ของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ อ่าเพื่อนจะพูดเรื่องดูคลิป ดูคลิปให้มีให้มีเหรียญขึ้นนะอุบล จะทำ ถ้าไม่เปิดค่าการมองเห็นให้ เรา ก็ แล้วก็ พวกเราจะได้ดูสุดท้ายเห็นไหมโฆษณาจะขึ้นสุดท้ายจะเห็นได้ตัวเดียว แต่จริงๆโฆษณามันหลายตัวเหรียญเราไม่ค่อยขึ้นนะคะถ้าเรากด ดูโฆษณาไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเรียนรู้ก็เลย ตอนเช้ามาลุกไม่ได้เลยลุกขึ้นไม่ได้เลย บ้านหมุน <laughs> ไม่ผิด กดออกกดออก แล้วก็ไป เดี๋ยวนี้เขาจะมีโฆษณาหลายตัวนะอุบลแล้วก็ไปกดมาก็เลย ตอนเช้ามาลุกไม่ได้เลยลุกขึ้นไม่ได้เลย บ้านหมุน <laughs> เห็น เอ ไอ ก็ออกมาเตือนว่าให้ ไลฟ์สดเพื่อเป็นการ เปิดการมองเห็น วันที่ วันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าจะไปขอนแก่น ตาจะไปอ่าพวกเราดูคลิปไม่ถูก มีเขาบอกว่าให้ดูแบบ อ่า ดูดูดูคลิปแล้วเนาะ อืม วันนี้อากาศร้อนมาก เนาะ สะสมนาที คนที่ผ่าน หกหมื่น นาทีแล้วก็ เปิดค่าการมองเห็น เราจะได้มีกำลังใจ ทำงาน กำลังใจก็มาจากเพื่อนๆ ที่มาแสดงความคือเขา ดูแล้วจบจบ จบไปเฉยๆใช่ไหมทั้งๆที่โฆษณามีหลายตัวอะไร เอามาทำกินที่บ้านเรานี่แหละ พอกินแล้ว อ่าโอ้ยเป็นอาหารเป็นพิษนะป้าเป็นคนแต่ว่าเราจะต้องพูดกันข้างหลังนะนะ ตรงนี้ก็คงเอาแค่นี้นะคะเปยๆให้กันฟังแล้วดูคลิปแล้ว อยู่ใต้คลิปมันจะมีจุดสามจุดไข่ปลา อันนี้ทำให้เหรียญเพราะว่า เพื่อนๆคงจะไม่เข้ามาก็อีกหกนาที จะพูดอยู่ครึ่งชั่วโมงมารายงานตัวตนต่อ เอ ไอ นะคะนี่แหละค่ะ พูดคุยกัน ก็ขอ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ ก็เลย ตอนเช้ามาลุกไม่ได้เลยลุกขึ้นไม่ได้เลย บ้านหมุน <laughs> คลิปละเซนสองเซนสามเซนอยู่แค่นี้เนี่ย เนาะ อยู่แค่นี้แต่ถ้าเรากดให้กันดูดูสองประมาณนี้แหละอุบล อ่าก็ไม่ไปถึงไหนอะเนาะพูดถึง ก็ทำเรื่อยๆไป ทำ อ่า การสนทนาเนาะเขาเรียกว่าการสนทนากันมากกว่า เป็นกำลังใจให้กันนะเนาะ อืม วันนี้อากาศร้อนมาก เนาะ นี่แหละค่ะ พูดคุยกัน ก็ขอ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ เราก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ไม่นานนะคะ อ่าอยู่ประมาณถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามาก็จะอยู่แต่ถ้ามีเพื่อนเข้ามา เราก็จะพูด ให้เพื่อนฟังเนาะ ร้อนมากเลยป้า ร้อนบ่อยู่บ้านฮ้อนบ่น้อทางบ้านฮ้อนบ่อยู่นี่มาฮ้อนแห้งแต่ป้าเอ้ยไปเฮ็ดหยังไปขยับดี เราจะทำไหม <laughs> เราจะลองทำดูไหมปกติเราจะดูแต่คลิปใช่ไหมอะไร เอามาทำกินที่บ้านเรานี่แหละ พอกินแล้ว อ่าโอ้ยเป็นอาหารเป็นพิษนะป้าเป็นคน แล้วมันก็จะดันไปอีกหน้าหนึ่งว่า อ่าคลิปนี้มีประโยชน์ เราก็ไปกดคลิปนี้มีนั่นเองนะคะก็อยู่ที่การ สนับสนุนของเพื่อนๆอยู่ที่ความอนุเคราะห์ของ เอ ไอ ว่า อ่าจะสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ไม่ได้หรอกแต่ว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ป้านี่เขาก็ให้กำลังใจเนาะมามาชมมาให้กำลังใจ คนนี่ก็มีหลายประเภทนะโอ้ยอากาศร้อนป้าจ๋า ร้อนมาก วันนี้ก็คงจะไม่พูดอะไรยาวเนาะเพื่อนเข้ามา หาเราสร้างปฏิสัมพันธ์กับเรา เราก็มีข้อ ตอบ เนาะตอบตาม พาไปโรงพยาบาล แต่ก็เออมาดูอาการไปสักหน่อยนึงก็อืมดีขึ้นดมยาอะไรดีขึ้น นะคะ เพื่อรักษาการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมาย สร้างเนื้อหา เนาะสร้างเนื้อหา โฆษณาที่มาใส่คลิปเราเนาะ ไม่รู้เพื่อนๆจะดู จบหรือเปล่าแล้วก็กดกลุ่มเป้าหมายอยู่ตลอดนะคะ ดูโฆษณาเป็นไหมเนาะเพื่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ มันก็จะทำให้ นะคะว่า ผู้ติดตามอาจอยากรู้แล้วว่าเราไปถึงไหนยังไงแล้วเนาะ อุตส่าห์สนับสนุนอุตส่าห์เคลียร์อุตส่าห์เป็นกำลังใจให้นั่นเองนะคะก็อยู่ที่การ สนับสนุนของเพื่อนๆอยู่ที่ความอนุเคราะห์ของ เอ ไอ ว่า จะ ทุกทุกคนนะคะทุกทุกคนที่จบแล้วก็จะออกมา เพราะว่าเขา กินจน รู้สึกว่าจะแย่เลยแหละสองสามวันนี้นะคะ อ่าอันนั้นเหรียญจะขึ้นดีเพราะ แต่ก็คงจะเข้าใจยากกันอยู่เนาะเป็นบางคนอาจจะเข้าใจ แล้วเราก็ คงจะต้อง อาออกนะคะถ้า สามสิบนาทีในในชุดแรก นัดหมอนัด ที่ยี่สิบห้า จะไป เย็นวันที่ยี่สิบสี่ไปนอนที่บ้านขอนเราไปพูดเรื่องนอกเหนือจากเนื้อหาการทำงานนั้นมันถึงไม่ใช่เนาะตอนนี้เราทำงานกันอยู่ เราเป็นคนงานของบริษัทถ้าเกี่ยวฝนก็ไม่ตกมีแต่อากาศร้อนไอร้อนไอแดดเผา ลมเปิดพัดลมก็โอ้มีแต่ไอ เอาให้ไปถึงไหนแล้ว ก็จะออกมาไลฟ์ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆได้เห็นอะไร เอามาทำ